นะคะ ใช่ครับ ก็คิดว่าในอนาคต ก็คือโพสต์ถัดไปนี้ก็จะมี hashtag OrnBNK BNK hashtag มันก็จะมี hashtag แล้วก็ move on ก็คือพูดถึงเป็นชื่อแฟนคลับนะครับ หรือว่าถ้าอยากเกมกับ hashtag move on move on onion ring ไง ใช่ คิดว่า คือตอนแรกที่มันมันจะดูธรรมดาไปไหม แต่คิดว่ามันก็ดูเป็น meaning ที่ดี แล้วก็เราก็จะ move ไปด้วยกันนะคะ จูออนเหรอ จูออนแรงนะ ดีเจอองอองชาว move on ที่ move on ไม่ได้ ชื่อน่ารักไม่ไหว จริงๆ โอเคนะ แต่จะสะกดแบบไหน move หรือ move นะคะ ก็คือคิดว่า เป็นภาษาอังกฤษละกันง่ายสุดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นภาษาไทยก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวจะเป็น แต่อังกฤษน่าจะเป็นแบบ officially ดีไหม เออ มันจะได้แบบเป็นในทางทิศทางเดียวกันอะไรอย่างนี้ ก็แต่ใครก็ใช้ใช้ชื่อใหม่ๆอะไรไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับ แต่แค่แบบหนูว่าขอกำหนดคำนี้เพื่อที่เรียกแฟนคลับหนูทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากบยกลับมากบยเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ เอา move on แล้วกันใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน ถ้าเกิดรู้สึกไม่โอเค เดี๋ยวว่ากัน แต่คิดว่าน่าจะ officially แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ Crush on you ก็อยากใช้เหมือนกันนะ แต่ว่า สวัสดีค่ะ Crush on you ค่ะ มันก็จะดูแบบ สมมติคนคนนอกเนี่ยก็จะแบบ อีหยังนะ <laughs> อะไรก็เลยคิดว่า move on น่าจะเป็นกลางสุดแล้วอะไรเงี้ย ที่แบบไม่ดูแบบ ดูเป็น unisex อะไรเงี้ย ผู้ชายใช้ไม่เขินเลยสมมติจะเป็นแบบ onion ring ค่ะอะไรเงี้ย <laughs> ออนว่าดีก็ว่าดี ใช้ชื่ออะไรก็ได้ นี่คิดว่าไม่น่าจะเปิดโหวตค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเปิดโหวตยากมากเลยในความรู้สึก <laughs> น้องเนโกะว่าไง move on ดีไหม เงียบ เอาที่เมื่อกี้ยังพูดเยอะ เอ๊ะ Hashtag เด็กออน อ้อยขอบคุณที่ช่วยกันคิดมาเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ตอนอองอองบอกออนเนียนเรานึกถึงมินเนียน ออนเนียนก็น่ารัก อ่า มีคนสรุปให้ move on ได้ แต่ก็แล้วแต่อยากใช้ชื่ออะไรก็ได้นะคะ จะ onion จะ move on จะอะไรก็แล้วแต่ แต่แต่ก็ คิดว่าน่าจะดูเป็นกลางสุดแล้ว แล้วก็ดูเป็นแบบเขาเรียกมินิมอลเนี่ยหรอ ก็ใครอยากจะใช้เด็กพี่พัดก็ได้ค่ะ ออลลี่ ออลลี่ ได้ครับ กลับมา เพลงที่ทุกคนรอคอย แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเข้าไปปั่นวิวก่อน แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะหน้าเพจอยู่ไหนนะ แมว ปั่นหน้าเพจก่อน ใครยังไม่ไปดูนะคะ ไปดูด้วยนะคะ ดูสิ เจ็ดจุดหก หมื่นครั้งแล้ว เย้
มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตา
แชร์สองจุดเจ็ด แล้วเย้
ที่มันแอบแสดงความรู้สึก ที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในส่วนลึกของหัวใจ ต้องการคำว่าฉันไม่ไหวหวั่นแต่ก็เก็บอาการไว้ไม่ได้ และก็คงจะทำให้เธออยากรู้ว่าฉันเป็นอะไร จะบอกเธอเธอต้องสัญญามาก่อน จะเก็บมันเอาไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กันได้ไหม สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้ มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอ
จะจีบดีเจเหรอ
รู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจ พยายามจะเก็บความลับไว้มาแค่ไหน ไม่อาจจะฝืนเก็บเรื่องไว้แค่ในใจ
มีคนถาม Hidden Track จะลง YouTube ไหม ไม่ได้ค่ะเพราะว่าค่ายกลัวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็เลยไม่ได้ลง
You know it's hard for me to make my heart silent. The echo of my secret could be never end. And I don't want my heart to be so broken from all the words inside the left unspoken.
ท่อนนี้ยากมากนะคะ อยากจะบอก
เธอเธอต้องสัญญามาก่อนจะเก็บมันเอาไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
สวยจัง ใครก็ไม่รู้
ได้ไหม สิ่งที่เธอกำลัง จะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
เนโกะอะข้างหลังแม่เนโกะมา
มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มาแค่ไหน
เนโกะมา
ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอ
เอาจริงป้าคือเห็นอะ
รู้ให้เธอรู้มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจ
สวยจังไอ้ชอบการแบบไม่ชอบ
พยายามจะเก็บความลับไว้มาแค่ไหนไว้มาแค่ไหน ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ
ว้าว เธอชมตัวเองใช่ ก็อยากจะบอกนะคะว่า มีคนถามกันว่าทำไม เอ็ม วี ฟุ้งจัง ก็อยากจะบอกนะคะว่ามันเป็น hidden track ค่ะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบชัดทุกอย่างเลยเหมือนความรู้สึกของเราที่ มีกับคนคนหนึ่งอ่ะ คือมันชัดเจนในใจแต่เราแสดงออกมาไม่ได้ เราแสดงออกมาแบบชัดมากไม่ได้ แล้วก็เลยจะสื่อว่า ขนาดคือกล้องที่ถ่ายใช่ไหมก็คือเอาเทปแบบมาติดไว้แบบหน้ากล้องคุมเลยให้มันดูแบบฟุ้งๆดูเป็นแบบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า hidden นั่นแหละ มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหินซ่อนอยู่ไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ดอกไม้ สื่อถึง สื่อถึงด้วย แล้วก็ กระจกมี reflection อืมคล้ายๆใน เอ็ม วี ของ Trinity ค่ะที่เขาจะแบบอยู่สองด้านแต่เราก็เอากระจกมาเป็น reflect แล้วก็ ที่คิดไว้ สีขาวให้มันดูเพ้อฝันนะคะ เหมือนประมาณว่าให้เรารักเธอแค่ในความฝันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อืม ถ้าจูก็คือความลับนะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เอ่อ ชุดก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะคะชุด ชุดมีประมาณสามชุด ชุดแรกเป็นชุดขาวดูเพ้อฝันหน่อย จะเป็นแบบเดรสดำแล้วก็มี เสื้อเชิ้ตคลุมสีเบจก็คือ ตัวนั้นที่ใส่ทิวลิปเพื่อที่ ท่อนแรปอะเนาะมันต้องท่อนแรปภาษาอังกฤษยากมาก เพราะว่าพี่เป้บอกว่า จะต้องแบบให้สำเนียงได้ด้วยอะไรเงี้ย มันมีท่อนหนึ่ง ท่อน From all those words inside the left left unspoken อะไรอย่างเงี้ยคือมัน unspoken มันก็จะแบบติดติดพูดยากมากเพราะไม่ได้แบบไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ต้องแบบฝึกหลายรอบเหมือนกันแล้วในกบก็ขูดกล่องนะจ๊ะ From all those words inside the left unspoken เป็น those words อะไรเงี้ยเออส่วนส้มหยุดก็ไม่มีอะไรมากก็ช่วงนี้ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรมากั้นนะเอาจริงกองถ่ายอันนี้คือน้อยมากนี่ก็เดี๋ยวล่วง นั่นแหละค่ะน้อยมากไม่ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะไม่เกินห้าคน <laughs> มีหนูมีตากล้องมีสไตลิสต์นะคะแล้วก็มีตากล้องอีกคนแล้วก็คนคุมแค่นั้นเลยจริงๆ <laughs> ห้าคนค่ะห้าคนแน่นอนตลกแล้วก็ห้าคนในห้องนั้นนะคะไม่ได้รวมที่มันต้องแบบเจอกันเลยอ่ะเออมีอะไรอีกอืมอ๋อแล้วก็ที่เน้นอีกอันนึงก็คือเน้นดวงตาจะสังเกตว่าจะเน้นดวงตาบ่อยมากเพราะว่าอ่ะพูดแล้วก็รีลาอีกรอบแล้วกันเนาะอืมปั่นวิวก็เหมือนเป็นแบบไม่รู้นี่คิดนี่คิดถึงคนที่โมเมนต์แอบชอบใครสักคนอะคือแค่ได้แอบมองแววตาเขาก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หนูก็เชื่อว่าแววตาเป็น
ก็อาจจะเป็นเพราะสายตา
สิ่งที่สะท้อนความรู้สึกของเราก็เลยแบบเน้นดวงตาบ่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะก็ตีมไม่ไม่มีอะไรมากก็คือบอกเขาไปว่าอยากได้แบบเหมือนแมวง่วงแบบเพิ่งตื่นนอนงงๆไม่เข้าใจว่าแบบเธอทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเออ
ที่มันแอบแสดงความรู้สึก ของใจ ฉันไม่ไหว
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเยอะแยะ
หวั่น อาการไว้ไม่ได้
ใช่
และก็คงจะทำให้เธออยากรู้ว่าฉันเป็น
นั่นแหละครับนี่คือที่มาของ เอ็ม วี
เธอเธอต้องสัญญา มาก่อนจะเก็บมันไว้
Hidden Track แป๊บนึงนะคะ
ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
เดี๋ยวถอด ปลอกคอมันอ่ะ
ได้ไหม
นั่นแหละเก่งมากขอบคุณนะที่ร้องเพลงใช่ค่ะ cover นี้อาจจะไม่ได้เป็นการร้องที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนั้นอัดก่อนเคอร์ฟิวอีกอะเอออีกวันหนึ่งเคอร์ฟิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นอัดประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะโหดอยู่โหดอยู่ตอนนั้นพี่กรณ์ก็แบบพี่กรณ์แฟนพี่เป้นะคะก็
ข้างในใจ
<laughs> ออนไหวไหมคือเสียงไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นเหมือนมีงานก่อนแล้วรู้สึกว่าอยากจะอัดแล้วอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเออน่าจะอัดก่อนเคอร์ฟิวหรือหลังเคอร์ฟิวนะเอ๊ะหรือก่อนนะก่อนก่อนค่ะแล้วก็ค่อย spoil ลงมานานแล้วนานแล้ว นั่นแหละครับ ดึกมากใช่ คือบอกแล้วมันมันหลายเดือนมากแล้วอะเราค่อย คือมันเหมือนจะเป็นไทม์ไลน์การ spoil อะค่ะเออเราถ้าลองย้อนกลับไปก็จะเห็น อืม ดึก แต่ส่วนใหญ่ อ๋อแต่แต่อย่าง บี เอ็น เค จะอัดกลางวันถึงดึกอะไรอย่างเงี้ย